คอมเมนต์มาได้นะ
แอดมินน้อยสวัสดีคุณซันนะครับผม
สวัสดีค่ะเราจะไปรับนมเปรี้ยวกันนะคะ
พี่เสือจำน้องไม่ได้เหรอ จำได้ซันนะฮะแต่ว่างงไงว่าทำไม account นี้ถึง
นี่นะคะหมู่บ้านยูทูบเบอร์ค่ะ ฝั่งลานมัน ส่วนคุณพอลลี่นะคะเปรี้ยว อรุณสวัสดิ์ครับ เป็นยังไงบ้างครับผม เห่าไหม
โอ้ยมันงี้งี้ทั้งคืน
งิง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 ใช่ไหม
มัน
แล้วพี่ได้นอนบ้างไหม
พี่ก็เลยเอาเข้าไปนอนด้วยเลย
เหรอ
อืม
ว้ายคุณหนู คุณชาย
พอเข้าไปนอนมันก็นอน
มันก็ไม่มันชินอย่างนั้นน่ะสิ
เงียบเลย แสดงว่าพี่เลี้ยงมัน
พี่เลี้ยงในห้อง
เออเลี้ยงในห้อง นั่นเห็นไหม
<laughs> พี่เลี้ยงในห้องพี่เขา เลี้ยงมาในห้องแอร์
อืมใช่
เอ้ยคุณชาย
มันเลยไม่กล้านอนข้างนอกเพราะ
คุณชายไม่กล้านอนข้างนอกเลย
พี่ไม่ผูกยาวพี่ผูกสั้นเพราะมันให้มันปีนแค่ตรงนี้
ป๊าดได้ไปนอนกับป้าเฟื่องข้างใน
เพราะว่า
กับแม่เฟื่องข้างใน
ถ้ายาวมาก
ครับครับครับ
ถ้ายาวมากกลัวนิกกี้มันได้กลิ่นไอ้นิกกี้มันจะมุดเข้ามาพี่ก็เลยกลัวพี่ก็เลยผูกสั้นให้มันนอนแค่ตรงนี้
ค่ะ อืม
นี่มันไม่นอนเลยทีนี้นี่มันเสียงมันอย่างนี้เลย
คุณนิกกี้จะเห็น
ทั้งคืนพี่ก็เลยเอาไปนอนเลยพอดีพวกน้องแพมเขากลับมาดึกด้วยไง
ค่ะ
ก็เลยบอกน้องแพมบอกว่าเออน้องแพมหนวกหูหน่อยเด้อถ้ามันร้องมันอะไร
นี่
แต่มันก็พอน้องแพมเปิดประตูมันก็เห่าพี่ก็บอกพี่เอานอนดีๆมันก็นอน
อืมมันชินอย่างนั้น
เออมันนอนติดแต่มันไม่ขี้ไม่เยี่ยวอ่ะพามันไปขี้ตั้ง
ตะเดี๋ยวหนู
ไปเยี่ยวมันก็ไม่ปัก
ก็ไม่ขี้เหรอ
มันไม่ขี้อ่ะ
เดี๋ยวหนูพามันไป
อืม
คุณชาย ยีไม่ได้นอนห้องก็ ยีเลยนะคุณชาย มันเคยนอนห้องมันไม่ได้นอนข้างนอก
อืมใช่มันไม่ได้นอนข้างนอกพี่ก็ลองดับไฟเพราะว่าไม่ให้พี่นิกกี้มันเห็นไง
ไม่อย่าให้เป็นพี่นิก พี่ต่อบอกว่าเดี๋ยวนิกจะมามุด
ใช่ ใช่พี่กลัวนิกมันจะมามุด
กลัวนิกมามุดขอบคุณ
พี่ก็เลยเอาไม้วางทับทีนี้เสร็จก็ปิดไฟข้างนอกมันไม่กล้านอนได้ทีนี้
ขอบคุณขอบคุณนะคะพี่เฟื่องที่ดูแลอย่างดี
จ้า เอ๊ะเมื่อคืนมันก็วิ่งอยู่เนาะ
ตอนแรกว่าจะเขามานอนที่นี่ตายแล้วไม่หลับพี่เฟื่องต้องเอาเขาไปนอนในห้องด้วยนะคะ
อืม
หาย ปลอดภัยหายห่วง <laughs> โอ้โหได้แม่ดีมากเลยนะคะเราช่วยกันดูแลเปรี้ยว
ก็เลย
มันสวยได้เลยเนาะดูนะ
ใช่เดี๋ยวมันก็ มันสักพักหนึ่งมันก็
มันไม่กวนพี่เหรอมันนอนในห้อง
มันนอน
มันชินเนาะ
หลับเลย
มันชินอย่างนั้นอืม
ใช่พี่เปิดพัดลมพี่ก็นอน
เอาไว้ข้างนอกยิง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 ทั้งคืนเลย
เมื่อคืน พี่กางเต็นท์ไม่ได้ไง เออพี่กลัวเต็นท์จะขาดพี่ก็เลยไม่กางเต็นท์แต่ไม่มียุงหรอกห้องพี่อ่ะ
ปลอกคอนี้ก็ได้มาจากอาหลงนะคะ ของตัวเองยังไม่มาค่ะ
อืม ต้องจับทำหมันนะ
ค่ะ
อืมใช่
ใช่ไหม
ต้องเอาไปทำหมันมัน
พอเขาโตเขาจะติดสัตว์ใช่ไหมเขาจะมีอาการ
ใช่เดี๋ยวมันจะติดสัตว์ เพราะว่าเขาเริ่มโตแล้วเดี๋ยว เวลาติดสัตว์แล้ววิ่งตามตัวเมียไปเดี๋ยวมันโดนหมา
หาไม่เออ
เออโดนหมาอื่นกัด ถ้าเกิดว่าทำหมันแล้วมันจะไม่ไปไหน มันจะอยู่มันจะอ้วน
ค่ะ พาพี่เพื่องพาเข้าไปในสวนยางพาราแล้ว แต่เขาไม่อะไรเลย เดี๋ยวหนูพาเข้าไปใหม่เนาะ
อืมลองพาไปในสวนยางให้มันชิน
ค่ะ ปะเปียบปะไปสวนยางกันอีกรอบนึงปะ มันจะ
ลองเข้าไปในสวนยาง
มันจะ เมื่อวานมันก็ขี้ตอนสายค่ะ
แล้ว
มันก็ถ่ายตอนสายอยู่
ถ้าหนูนาพาไปตอนนั่นน่ะ
สาย
ให้มันวิ่งลองปล่อยให้มันวิ่งเผื่อถ้าเราผูกเงี้ยมันจะไม่ขี้ไม่เยี่ยว
ๆค่ะ อืมให้มันอิสระก่อนใช่ไหม
ต้องปล่อย ใช่
ปะเปรี้ยวปะขอบคุณค่ะพี่เฟื่องไปสักแป๊บนึงปะลูกปะ
จ้า
ขอบคุณค่ะโอ้โหได้นอนในห้องกับแม่เฟื่องโอ้โหเธอนี่ ไฮโซจริงๆคุณชาย
พี่นึกแล้ว พี่นึกแล้วว่ามันอ่ะไม่นอนใช่
จะต้องไม่นอน
มันไม่นอนให้มันนอนยังไงมันก็ไม่นอนพี่ก็เลย พอพี่ปิดไฟในบ้านใช่ไหมลองปิดหมดมันก็ มันก็
ดูท่า
มันขึ้นมองอยู่อย่างเงี้ยมันก็
ชะเง้อ
หมาเห่าทั้งคืนเลยเนาะ
มันเชื่อมันกลัว
นี่ไง
ไม่หมาเห่าไม่ใช่ไอ้เปรี้ยว
ค่ะไม่ใช่ตัวที่เห่าไม่ใช่เปรี้ยวใช่ไหม
เออ
ไม่ไอ้เปรี้ยวมันจะมาทำไมตรงนี้ล่ะ
ตัวที่เห่า ก็ไอ้เปรี้ยวนอนกับหนูเมื่อคืน
หนูก็นอนฟัง
ไม่ใช่มันเห่าตรงนู้นล่ะ
เออใช่เมื่อคืนน่ะมันเห่าตรงนู้น
เอาของใครอ่ะ
ไม่นี่
ที่นอนในเปรี้ยวมันไม่นอนค่ะ
ที่นอนไอ้เปรี้ยว
โอ้โหเปรี้ยว
เอา จำปะซอได้จำอย่างนี้แปลว่าจำได้
เอ้ไม่เอานะ
จำได้
อืม
จำได้
อืม
เป็นไงหายหัวโนแล้วยัง
หายนิดหน่อยค่ะ
ไม่ หรอกมันโดน
ค่ะ
มัน
นิดหน่อย
นี่แหละเอาอันนี้แหละใส่ดีกว่าจะเอานั่นใส่เลย
แสดงว่า มันหนัก
โอ้ยคุณชาย
หนักอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วก็ถ่ายไปก็หาว่าเราทารุณหมาอีก
ค่ะ
อืม
ปะคุณชายไปเข้าห้องไอ <laughs> ไปเข้าสวนยาง
ป้า ไปเข้าสวนยางปะ
ไปเลยไปเลย
อีกรอบนึงแม่เฟื่องพาเข้าอีกรอบนึงแล้วแหละแต่ว่าเพื่อนบทถ่ายหนักเนาะ
มันไม่เยี่ยวมันไม่อะไรเลยพี
ไปลูกไป ตามไปก่อน่
ผูกไว้หน้าห้องน้ำพี่ก็อาบน้ำ
อืม
เลี้ยงหมาไม่
หนู
กลัว
รักไม่เลี้ยงหรอก
ก็หนูกลัวนิกกี้กับฝู
นั่นแหละ
โอ้ยสามตัวซ่า
งเล่น หนูก็เลย
สามตัวซ่าแล้วเหรอไม่ต้องห่วง
ให้พระบิณฑบาตไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
สามตัวซ่าแล้วนะไม่ต้องห่วง
มาไปทางโน้นครับผมเอาไปไปไปตามใจคุณ
ไปไปไป
หนูนาลองเดินไปก่อนเดินไปก่อนเขาจะวิ่งอยู่
มามามาตามมาตามมา ตามมาครับ
นะ
มาเปรี้ยวมาเปรี้ยว
เที่ยว
มันเยี่ยว
มันปวดเยี่ยวแต่มันไม่ยอมเยี่ยว
ค่ะ ไปเดินเดินไป ไปไปเข้าสวนยางเร็วไป
เมื่อคืนอ่ะมันนอนบนนี้แหละหนูนาเอาเตียงมา
งั้นก็ไปบ้านเราปะ ไปบ้านเราปะไป กวนนิกเล่น
อันนี้บ่อที่โดนหมามันรุมเมื่อวาน
ค่ะตัวนี้แหละ พี่นิกกับเพื่อน พี่นิกกับเพื่อน
กันเนาะ
เขาไม่เคมีเขาอาจจะไม่ตรงกันก็ได้ เขาก็กลัวพี่นิกนะ
รุมมาสามคนก็สามตัว
<laughs> เข็ดอยู่หรอกเฮ้ยเฮ้ยยู คำ ยูอย่าไปเอ้ยเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวอย่าไปลูกอย่าเปรี้ยวเปรี้ยวอย่าไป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 ทางนี้ไปทางนี้ ไป ไปทางบ้านเราหน่อยมาไป ไปบ้านไปบ้านไป มาทางนี้มาทางนี้ เอาไปไปไป มามาตามมา ตามมาตามมาเดี๋ยวมาใหญ่ มาตามมาเร็วตามมา ตามมาเออตามมาไป ไป ไปบ้านไปบ้านยังไม่รู้ทางไปบ้านอีกมา มามายังไม่รู้ทางไปบ้านเดี๋ยวยายพาไป โอเคนะคะเนี่ยตอนนี้เราปล่อย พี่เพื่องพาเล่นรอบหนึ่งแล้วนะคะตั้งแต่เช้า นะคะ เดี๋ยวนานาจะพาเล่นอีกหน่อยนึง เขายังไม่อึ ยังไม่เยี่ยว ไปบ้านไปขอบคุณค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะน้องเปรี้ยวนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้า นมเปรี้ยวมีช่องอยู่นะคะคือช่องน้องนมเปรี้ยวกกอกนะคะนมเปรี้ยวกกอก จุ๊บจุ๊บเปรี้ยวปะเปรี้ยวไปบ้าน เปรี้ยวไปบ้านปะมามา ขอบคุณนะคะฝากช่องกกอกสเตชันอีกช่องหนึ่งด้วยนะคะ